สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เส้นทาง จากสุรินทร์ไป จากตำบลพิรามข้ามมาทางตำบลลำดวนเนาะเพื่อนๆมาอีกทางหนึ่ง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีนะตรงนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีของจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดบุรีรัมย์เขตติดต่อกันเนาะ เป็นเขตตำบลพิรามนะเพื่อนๆตรงนี้จะสามารถข้ามพูดผิด ตรงนี้จะสามารถข้ามไปทางฝั่งบุรีรัมย์ได้นะเพื่อนๆจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อนๆตรงนี้สามารถ ผ่านไปยัง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ได้แล้วเพื่อนๆแล้วก็สามารถข้ามจากบุรีรัมย์มาทางสุรินทร์ได้ ตรงนี้จะเป็นทางข้ามมาทางบ้านกู่ตำบลพิรามนะเพื่อนๆถ้าข้ามมาจากฝั่ง อำเภอกระสังเนาะเพื่อนๆข้ามมาทางบ้านโนนไทยโนนเพื่อนแล้วก็ผ่านมาทางบ้านกู่ ตรงนี้สามารถ ข้ามไปทาง แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์เนาะ หนองตาหาดหนองตาเฮงเนาะเพื่อนๆจะอยู่ตรงข้ามสะพานตรงนี้เนาะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวก็สามารถข้ามสะพานตรงนี้ได้เนาะเพื่อนๆจะอยู่ตรงพอดีเลยเนาะเพื่อนๆถ้าข้ามมา ก็จะเห็น แหล่งท่องเที่ยว หาดหนองตาเฮงนะเพื่อนๆข้ามไปก็จะถึงทันทีนะเพื่อนๆสามารถข้ามตรงมาทาง สะพานข้ามลำชีตรงนี้นะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ แม่น้ำชีนะเพื่อนตรงนี้จะเป็นแม่น้ำชีเป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีตรงนี้ ให้เพื่อนๆชมวิว สวยๆนะเพื่อน อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นตอนกลางวันเนาะเรามาถ่ายตอนกลางวัน ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศแม่น้ำชีเนาะ ตอนกลางวันตรงนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำชีแห่งหนึ่ง อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเนาะเพื่อนเป็นป่าเห็ด ตรงข้างๆสะพานตรงนี้จะเป็นป่าเห็ดทั้งหมดเลยเพื่อนๆเห็ดงอกเยอะมากเลยเพื่อนๆเห็ดทุกชนิดเลย ชาวบ้านจะมาหาเห็ดตรงนี้เนาะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้เรามาช้าเรามาสายมากแล้วเพื่อนๆ ชาวบ้านกลับไปหมดแล้ว เราเลยเก็บภาพบรรยากาศมา ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นภาพบรรยากาศทางข้าม ลำชีเป็นอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ข้ามมาฝั่งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ได้เนาะเพื่อนๆตรงนี้ ถ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของตำบลพิรามก็จะเป็นตำบล ก็จะเป็น ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขตตำบลพิรามเนาะเพื่อนๆ ข้ามสะพานนี้ไปก็จะเห็น หาดหนองตาเฮงเนาะเพื่อนๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ อยู่ตรงข้ามลำชีเพื่อนๆติดๆกับลำชีเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะ เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายบรรยากาศตรงนี้เนาะเพื่อนๆแต่ว่า เรามา ถ่าย ชาวบ้านเก็บเห็ดแต่ว่าเป็นทางผ่านพอดีเนาะเพื่อนๆ FC เราเลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นบรรยากาศตอนกลางวันเนาะเพื่อนๆวันนี้คนอาจจะเงียบนิดหนึ่งเพื่อนๆเพราะว่าบรรยากาศเงียบนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นวัน ธรรมดาเนาะเพื่อน ไม่ใช่วันหยุดคนก็เงียบนิดหนึ่งเนาะเพื่อน เราผ่านมาพอดีตรงนี้เราเลยเก็บภาพ บรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนิดหนึ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนำภาพบรรยากาศ ธรรมชาติวิวสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ